เป็นพระเอกในหัวใจเธอได้ไหมเรา หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจ
วด หมายเลข 14 นางสาวสุรีรัตน์โกศละอองการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคศรีสัชนาลัยสนับสนุนการประกวดและหมายเลข 15 นางสาวกมลศรีทิพยชน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สำสนับสนุนการประกวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับ10สาวงามผู้เข้ารอบในค่ำคืนนี้ด้วยครับ
ตอนนี้นะคะ เราจะประกาศรางวัลขวัญใจมหาชนก่อนคะแนนนะคะ
ครับผม
4,000 คะแนน ได้แก่
หมายเลข
หมายเล ข
ขอเสียงดนตรีหน่อยครับ
ภารนิมมิตวดีพร้อมมิตรนะคะน้องปูนา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตึกนะคะสนับสนุนการประกวดค่ะ 4,000 คะแนนนะคะ โอกาสนี้ น้องปูนา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านตึกสนับสนุนในการประกวดในครั้งนี้นะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรุ่งอรุณคำโมงเป็นอย่างสูงค่ะนายกเทศมนตรีตำบลหาด
คนไทยชอบมากครับหมายเลข9ครับ หมายเลข9น้องจมัยพรนั่นเองนะครับผู้เข้ารอบ6คนในค่ำคืนนี้ครับ
ค่ะเราจะไม่ประกาศเรียงตามหมายเลขเพื่อความตื่นเต้นนะคะเราก็ตื่นเต้นไปด้วยผู้ที่เข้ารอบ6คนคนที่2นะคะได้แก่หมายเลข12ค่ะ
เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับผู้เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข เลยครับ หมายเลข2ครับ หมายเลข2น้องสร้อยทิพย์นั่นเองนะครับหมายเลข2
ผู้เข้ารอบ6คน คนที่4นะคะคนที่4ได้แก่หมายเลข4ค่ะ
ผู้เข้ารอบท่านต่อไปได้แก่หมายเลข อะไรครับ หมายเลข7ครับ น้องสิรินภานั่นเองนะครับหมายเลข7ครับ
และผู้เข้ารอบ 6 คนเป็นคนสุดท้าย ได้แก่ หมายเลข1ค่ะ ค่ะขอเชิญอีก4ท่านลงพักผ่อนนะคะหมดหน้าที่ของเราแล้วในช่วงนี้นะคะ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าบ้านที่ดี เพื่อให้นักท่องเที่ยวอยากมาท่องเที่ยวท้องถิ่นของเรา ควรปฏิบัติอย่างไรบ้าง นะคะถามอีกครั้งนะคะการปฏิบัติหน้าที่เจ้าของบ้านที่ดีเพื่อให้นักท่องเที่ยวอยากมาท่องเที่ยวท้องถิ่นของเรา ควรปฏิบัติอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ น้องเตยคิดว่าการปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าบ้านที่ดี หนึ่งคือการยิ้มค่ะ เพราะยิ้มเป็นยิ้มสยามของประเทศไทยของเราอยู่แล้ว สองคือการต้อนรับขนบธรรมเนียมประเพณี แนะนำ การละเล่นของพื้นบ้านเรา แนะนำอาหารไทย แนะนำ ของโบราณ ที่ขึ้นชื่อของอำเภอศรีสัชนาลัย อย่างเช่น อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยของเรา เราสามารถแนะนำให้ลูกค้าได้ท่องเที่ยว ลูกค้าจะได้ไปบอกต่อๆกัน จะได้รู้จักเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยของเรา จะได้รู้จักการท่องเที่ยวว่าในสิ่งที่ ว่าใน ประวัติศาสตร์ของเรามีอะไรบ้าง ถ้า ตัวเตยเป็นเจ้าบ้านเอง ตัวเตยก็จะแนะนำให้ชาวต่างชาติหรือชาวต่างจังหวัดอะค่ะ ได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันเลย จะได้แนะนำว่าอุทยานประวัติศาสตร์ของเรา ขึ้นชื่อ มีประวัติศาสตร์ว่าอย่างไรบ้าง เงินทองโบราณก็สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ น้องเตยคิดว่าเงินทองโบราณก็ขึ้นชื่อของจังหวัดศรีของอำเภอศรีสัชนาลัยเช่นเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้น้องเตยขอ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวศรีสัชนาลัยหรือชาวจังหวัดใกล้เคียงที่อยู่ณที่นี้ด้วยให้อนุรักษ์เกี่ยวกับการรักษาวัฒนธรรมไทยของอำเภอศรีสัชนาลัยค่ะขอขอบคุณค่ะ
หมายเลข2เลือกคำถาม คำถามถามว่า คำว่า มรดกล้ำค่าภูมิปัญญาไทย ในอำเภอศรีสัชนาลัย หมายความว่าอย่างไรค่ะ คำว่ามรดกล้ำค่าภูมิปัญญาไทยในอำเภอศรีสัชนาลัย หมายความว่าอย่างไรค่ะ
ขอขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ คำถามที่น้องไมค์จะตอบจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมและสังคมมากที่สุดค่ะ มรดกโลกล้ำค่าก็คือ เรามีประเพณี มีเงินทองโบราณของชาวศรีสัชนาลัย เราควรอนุรักษ์และสืบทอดต่อไป และมีอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย มีการอนุรักษ์ภาษาท้องถิ่น มีความเป็นไทย มีความใช้ กิจวัตรประจำวันในพื้นบ้าน และสามารถเผยแพร่ไปในทางเว็บไซต์หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กทุกอย่างค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะเลือกค่ะ คำถามที่หมายเลข4เลือกนะคะ คำถามถามว่า หญิงงามอย่างไทย คุณคิดว่าเป็นความงามอย่างไร หญิงงามอย่างไทยคุณคิดว่าเป็นความงามอย่างไรค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ หญิงงามอย่างไทยในความคิดดิฉันนะคะ เป็นความงามที่ออกมาจากภายในสู่ภายนอก อย่างเช่น ความเรียบร้อย ความมีกิริยามารยาทที่ดี ที่แสดงออกมาถึงความงาม และการเลี้ยงดูจากบิดามารดาค่ะ
ตอบไปแล้วนะคะหมายเลข4ต่อไปหมายเลข9นะคะ คำถามที่หมายเลข9เลือกนะคะถามว่า คุณคิดว่า งานวันของดีศรีสัชนาลัยและเทศกาลอาหาร ที่จัดขึ้นทุกปีนี้มีประโยชน์อย่างไรนะคะคุณคิดว่างานวันของดีศรีสัชนาลัยและเทศกาลอาหารที่จัดขึ้นทุกปีนี้มีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันคิดว่างานของดีศรีสัชนาลัยของเรามีประโยชน์ คือช่วยอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวศรีสัชนาลัยค่ะ อย่างเช่นผ้าสิ้นตีนจกค่ะ เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของชาวศรีสัชนาลัยของเราค่ะ และยังเชิญชวนให้ลูกหลานมาใช้ผ้าสิ้นตีนจกด้วยค่ะ และของดีศรีสัชนาลัยของเรามีตั้งหลายอย่างมากมายค่ะทำให้เรารู้จักความเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาวศรีสัชนาลัยด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เสียงแต่ละคนไพเราะทั้งนั้นเลยนะคะหมายเลข7ค่ะเลือกนะคะ คำถามสุดท้ายไม่มีสิทธิ์เลือก คำถามค่อนข้างจะยาวนะคะ คำถามถามว่า ในฐานะที่คุณเป็นเยาวชนในอำเภอศรีสัชนาลัย คุณจะประชาสัมพันธ์ของดีในอำเภอศรีสัชนาลัยอย่างไร นะคะในฐานะที่คุณเป็นเยาวชนในอำเภอศรีสัชนาลัย คุณจะประชาสัมพันธ์ของดีในอำเภอศรีสัชนาลัยอย่างไรค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ในฐานะที่ดิฉันเป็นเยาวชนหรือในตัวแทนของนักเรียนนะคะ การสื่อสาร มีหลายอย่างมากค่ะ อย่างเช่น Facebook ทุกวันนี้ วัยรุ่นนิยมเล่นกันมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram หรือว่าอินเทอร์เน็ตหลาย ๆ อย่างนะคะ ของดีศรีสัตว์ของเรามีมากมายอย่างเช่นผ้าซิ่นตีนจก หรือเครื่องสังเคราะห์ เครื่องสังคโลกโบราณนะคะ เราสามารถ เผยแผ่ให้ ชาวต่างชาติรู้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตื่นเต้นไปหน่อยใช่ไหมคะคำถามนี้เป็นคำถามสุดท้ายไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วนะคะ โอ้โหเหมาะกับคุณพยาบาลมากเลยค่ะ คำถามนี้นะคะถามว่า ปัญหาเด็กตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ในปัจจุบันนี้มีสูงมาก คุณมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือให้คำแนะนำต่อเด็ก พ่อแม่ และผู้ปกครองอย่างไร ถามอีกครั้งนะคะค่อนข้างยาว ปัญหาเด็กตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรในปัจจุบันนี้มีสูงมาก คุณมีแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือให้คำแนะนำต่อเด็ก พ่อแม่และผู้ปกครองอย่างไรค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ดิฉันนะคะในฐานะที่ปัจจุบันนี้นะคะประกอบวิชาชีพเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะ ซึ่งในขณะนี้กำลังทำเป็นส่วนหนึ่งค่ะในคณะกรรมการนะคะของอำเภอ การเจริญพันธุ์ค่ะซึ่ง จะมีแนวทางนะคะก็คือจะแบ่งเป็นหลายๆส่วนนะคะก็คืออย่างแรกคือในส่วนของ อบต.เทศบาลนะคะซึ่งจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะมาเข้าร่วมในการช่วยนะคะให้เด็กไทยนะคะก็คือลดการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นได้นะคะก็คืออย่างเช่น สนับสนุนงบประมาณแล้วก็จัดสรรทรัพยากรนะคะแล้วก็ในส่วนของ ชุมชน หรือว่าเยาวชนหรือว่ากลุ่มอสมนะคะก็จะมีส่วนช่วยในการติดตามดูแล เด็กวัยรุ่นตั้งครรภ์หรือว่าเด็กวัยรุ่นที่มีกลุ่มเสี่ยงค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือในส่วนของ โรงเรียนนะคะก็จะ เป็นกลุ่มที่ ให้ความรู้ในเรื่องของสุขศึกษา แล้วก็การคุมกำเนิด แล้วก็การรู้จักมีทักษะปฏิเสธนะคะในการที่จะ ก่อนที่จะมีเพศสัมพันธ์ค่ะแล้วก็อันสุดท้ายในส่วนของโรงพยาบาลเองนะคะก็จะมีการจัดตั้งในส่วนของ ให้การช่วยเหลือเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการประสานงานนะคะสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะที่ว่า อาจจะยังไม่เกิดปัญหาตั้งครรภ์หรือว่าอาจจะเกิดปัญหาตั้งครรภ์นะคะได้รับการดูแลต่อเนื่องได้รับการดูแลคุมกำเนิดที่ถูกวิธีนะคะ ก็ในส่วนนี้ค่ะสำหรับดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นแนวทางหนึ่งที่จะช่วยให้อำเภอศรีสัชนาลัยของเรานะคะลดปัญหาเด็กตั้งครรภ์วัยรุ่นได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นหนึ่งนะคะ น้องๆเลื่อนขึ้นมาข้างหน้านิดนึงค่ะ
เลื่อนขึ้นมาข้างหน้าเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเทพีศรีสัชนาลัยสาวงามนะคะ
ผมสาวงามด้วยครับ
ที่จะได้รับคัดเลือก ครองตำแหน่งเทพีศรีสัชนาลัยผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบ3คนในรอบสุดท้ายนี้นะคะ3คนในรอบสุดท้ายนี้นะคะ
ครับ
คนแรกได้แก่หมายเลข
หมายเลขอะไรครับหมายเลขอะไรเอ่ย
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลข 1นางสาวมาริสาพินชัยแก้วน้องเตยนะครับผู้สนับสนุนได้แก่เทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยครับ
ผู้ที่เข้ารอบ3คน คนที่2ได้แก่หมายเลข 12ค่ะ
หมายเลข 12 ได้แก่นางสาวณัฐพรเกินการน้องมุ้งมิ้งนะครับผู้สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้เทศบาลตำบลหาดเสี้ยวครับ
และผู้ที่เข้ารอบ3คน คนสุดท้ายในรอบนี้นะคะอีก3คนก็จะได้ไปพักผ่อนนะคะไม่ต้องเสียใจทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ผู้ที่เข้ารอบ3คน ได้แก่หมายเลข
หมายเลขเลยครับ หมายเลข หมายเลข
9ค่ะ
หมายเลข 9นางสาวชมัยพรพวงมูลนะครับน้องส้มนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะและอีก3คนนะคะเชิญหนูเข้าพักผ่อนนะคะ
เชิญพักผ่อนครับ
ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เลี้ยงของเทพีทุกๆส่วนทุกๆองค์การบริหารส่วนตำบลทุกๆส่วนตำบลและก็ร้านเจ้าจอมร้านสุภาพก่อสร้างนะคะทุกๆสปอนเซอร์นะคะที่
ครับประกวดที่อำเภอศรีสัชนาลัยครับจนมาถึง 2557 ครับ 11 ปีด้วยกันนะครับที่ประกวดที่นี่นะครับนอกนั้นจะประกวดตามโรงเรียนนะครับอาจจะเป็นโรงเรียนเมืองเฉลียงนะครับ
โดยเฉพาะคุณลุงสาธรนะคะนายคะคุณลุงสาธรบอกว่างานหน้านี่ขอหยุดก่อนแล้วนะนะคะแต่ว่าพอถึงเวลา
จะบอกวันนี้นะครับแต่
มา
อีกงานแต่ว่าถึงวันทุกท่านนะครับบอกว่าขอหยุดวันนี้แต่พรุ่งนี้ก็มาเหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ ครับว่าทั้งสามท่านนั้นท่านใดจะได้รับตำแหน่งนะครับเทพีศรีสัชนาลัยในค่ำคืนนี้ครับ
สำหรับร้านค้าทุกร้านค้าที่มาร่วมงานในวันของดีศรีสัชนาลัยให้ความร่วมมือตั้งแต่วันแรกที่มีขบวนแห่นะคะขบวนแห่ของดีของแต่ละตำบลและมีการประกวดร้องเพลงประกวดหางเครื่องมาทุกวันจนครบ7วันถึงวันนี้นะคะ
ครับ ทั้ง 9 อบต.และ 2 เทศบาลนะครับผม
ใช่ค่ะ ต้องมาคอยดูแลความปลอดภัยนะคะโรงพยาบาลศรีสัชนาลัยนะคะทุกๆหน่วยงานโดยเฉพาะเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวนะคะตั้งแต่จัดสถานที่เวทีต่างอำเภอศรีสัชนาลัยของเราต้องขอกล่าวขอบคุณปี
คิดว่า จะ มา
2557 นะคะ มาแล้วค่ะอยู่ในมือแล้วนะคะ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายอำเภอสุชาติพีพสุขนะคะมอบรางวัลรองชนะเลิศค่ะรองชนะเลิศอันดับ2นะคะนายมอบรางวัลรองชนะเลิศก่อนนะคะ เพราะว่าท่านดร.จะมอบรางวัลชนะนาลัย รองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่
หมายเลขอะไรครับ
หมายเลข 12 ค่ะ จะมีเงินรางวัล 3,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายนะคะ เงินรางวัลอีก 3,000 บาทนะคะ โอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านดร.พันศิริกุลนาสิริ รางวัลที่จะประกาศต่อไปนี้ เป็นตำแหน่งเทพีศรีสัชนาลัยประจำปี 2557 นะคะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งคนจะต้องเป็นรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือได้ที่สองนะคะ รางวัลที่จะประกาศต่อไปนี้เป็นเทพีศรีสัชนาลัยนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลการประกวดเทพีศรีสัชนาลัยประจำปี 2557 ได้แก่ หมายเลขอะไรคะ หมายเลข 9 ค่ะ นางสาวชมาภา ค่ะ และหมายเลข 1จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะ ค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลสารจิตนะคะ สนับสนุนการประกวดในครั้งนี้และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือเทศบาลเมืองศรีสัชนาลัยนะคะเป็นผู้สนับสนุนการประกวดรองชนะเลิศอันดับสองเทศบาลตำบลหาดเสี้ยวเป็นผู้สนับสนุนการประกวดค่ะ ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านดร.ไผ่สิริกุลณสิริมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวขอกราบเรียนเชิญคณะกรรมการร่วมถ่ายรูปนะคะบนเวทีนะคะหัวหน้าส่วนท่านรองนายกท่านนายกจี้นะคะสจ.น้องหนูนะคะสจ.ทุกท่านเลยค่ะนะคะเดี๋ยวเตรียมขึ้นมาถ่ายรูปบนเวทีกับเทพีของเรานะคะ เงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมมงกุฎสายสะพายและถ้วยรางวัลนะคะ สวยงามมาก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะค่ะเรียนเชิญท่านดร.ได้มอบสายสะพายและก็ถ้วยรางวัล เรียนเชิญร่วมถ่ายภาพนะคะ ค่ะหัวหน้าส่วนนะคะคณะกรรมการนะคะ เรียนเชิญคณะกรรมการด้วยนะคะ ทีละชุดก็ได้ค่ะเดี๋ยวเข้ากล้องไม่หมดนะคะ เลยนะคะขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ค่ะในนามอำเภอศรีสัชนาลัยนะคะขอกราบขอบคุณท่านดร.พันศิริกุรณาสิริและคณะที่มาเป็นกำลังใจให้กับชาวอำเภอศรีสัชนาลัยในวันนี้นะคะขอกราบขอบคุณอย่างสูงค่ะขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะขอกราบขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือกับ การ